จองโต๊ะอร่อยกินของอร่อยจองโต๊ะอีกินของอีอีถ้าพร้อมแล้วชิมครับ
ใจหนูอยู่โต๊ะนู้นกับโต๊ะนี้ก็ได้
เพราะหนูแย่งตรงนั้นเลย
แต่หนูอะไปทางนู้นไปทางนู้นก็ดูพี่เขามึนๆดีอะดูพี่เขามึนๆดีชามนึงเนี่ยกว่าจะใส่ครบนานมากขนาดไหน
ลักษณะ
ก็ประมาณ
ไม่ต้องพูด
ผมอยากจะมีสักครั้งในชีวิตที่แบบว่ามากินแล้วแบบอ่ะเห็นคนทำแบบตายต่อหน้าต่อตาเรา
อะไรอะไรอะไรเป็นอะไร
หลุดออกมาจากปาก ขมมาก คือแบบขมจนโกรธอ่ะ ตอนแรกที่ใส่คือมั่นใจก็คำใหญ่นิดนึงเพราะดมแล้วเนี่ยตอนดมก็
ดมไม่มีกลิ่นอะไรเลย
มันก็ไม่มีกลิ่น พอใส่ปากปุ๊บกำลังจะพูดกำลังจะเปิดปากบอกว่าโหอร่อย
ขมปีเลยอะ
สักพักพอมันเริ่มแตะลิ้นหนูเริ่ม ตายแล้วฉันจะหุบมันไว้ในปากได้ไหมหล่นเลยจะร่วงจากปาก
คุณโมกุลคุณเป็นใครมาจากไหนครับ
ตอนนี้ผม ทำธุรกิจส่วนตัวครับเปิดสตูดิโออยู่ที่สระบุรี
ทำเป็นช่างภาพเอาว่าง่ายชื่อบริษัทอะไร
ครับ King and Queen Studio ครับ
อ๋อพี่ก๊อฟก็ทำตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเชฟเลยโต๊ะนี้คือโต๊ะ
โต๊ะ
อี
สูตรของชาวไซย่าไม่ต้องรอไข่สุกครับ ใส่ข้าวไปเลยฮะ หมดเลย ผมใส่ซอสปรุงรสครับใส่นิดเดียวฮะ ใส่นี้อ๋อเขาไม่ต้องหยิบดิเขาต้องหยิบใช้น้ำตาลหยิบใช่ไหมพริกไทยจด ก็ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะจริงๆไม่ต้องเยอะพริกไทยจดนะเพราะว่าบางทีบางคนน่ะเขาไม่ค่อยชอบฉุนอะไรเท่าไหร่เราก็ใส่แบบใส่พอไปประมาณ นะฮะบางคนก็ไม่กินเผ็ดเราก็ใส่แบบเล็กๆน้อยๆไม่ต้องเยอะนิดเดียวพอ ครับ ลองชิมดู โอ้ ผม โอ้ขมมาก
เดี๋ยวไม่เชื่อว่าอร่อย
กำลังคิดว่าจะมาแย่ง
อร่อยขนาดว่ายกซดอะ คือเขาใส่เครื่องแบบเต็มมากเขาไม่งกเครื่องไงรสชาติมันเข้มข้นหมดอะมัน
หนูอยากชิมโกกรอบ
รอ
รสชาติดีมากพี่เนี่ยแล้วกินกับน้ำช้างยิ่งอร่อยเลย
โอ้ยอยู่เป็นนะเราอ่ะโอ้ แหม
เอาพรีเซนเตอร์ไปเลยลูก อ้าวโต๊ะนี้คือโต๊ะอร่ จากร้านอะไรครับพี่นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์จริงๆของเขาเลยนะครับผมถ้าฉะนั้นไปดูร้านกันครับ
โอ้ ตุ๊กตาเต็มร้านเลยอ่ะ
จริง
ชวิง
เป็นไปได้
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
คนเดียวเสิร์ฟคนเดียว
เครื่องเยอะมาก
ฟันขโมงเลย
โอ้ย
หิวแล้วเนี่ย
เมนูไรเดอร์ 2 in 1 นะครับจากร้านก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์ได้ผ่านการรับรองเป็นเมนูโต๊ะอร่อยครับ สุดยอด เอาละครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเชฟตัวจริงของเราสองท่านนะครับเชฟนะแล้วก็เชฟไม้ และขอบคุณนะครับเชฟตัวปลอมของเราด้วยนะครับพี่กอล์ฟครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละครับสำหรับคนชอบชิมชอบกินนะครับห้ามพลาดงานนี้นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับอีเวนต์ใหญ่ประจำปีของ Workpoint นะครับร้านเด็ดแฟร์ครั้งที่ 3 นะครับความอร่อยพร้อมเสิร์ฟจากร้านเด็ดพร้อมสินค้าแฟชั่นและของตกแต่งบ้านนะครับพร้อมร้านจากศิลปินดาราดังมากมายนะครับพบกันในวันที่ 26 ถึง 29 กันยายนนี้นะครับณ Exhibition Hall Impact เมืองทองธานีติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ร้านเด็ดแฟร์ ไปเจอมีร้านผมด้วยนะครับดูริไทยนี่ น้ำทุเรียนน้ำทุเรียนน้ำทุเรียนนะครับผมเอาละวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับแล้วกลับมาจองโต๊ะกันใหม่นะครับวันศุกร์ 2 ทุ่ม 5 นาทีกับโต๊ะนี้มีจองสวัสดีครับ กินได้กินได้มาเร็ว
กินกิน ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
ให้น้องหน่อยให้น้องหน่อย
เมื่อสามสาวแองเจิลมาเยือนรายการ
วันนี้เป๊กมากับเพื่อนแบบสายนางแบบของเป๊กอะค่ะ3 คน
อันนี้เขาติช่า
ติช่า
ของเรา
ตีห้า
พร้อมเรื่องของหอยที่เป็นปัญหา
เฮ้ยดูดีว่ะ
ซุปเปอร์สามหอย
อยากรู้วิธีการทำความสะอาดหอยอ่ะโทษนะกระแต โตมาจนป่านนี้ยังล้างไม่เป็นอีกเหรอฮะ
ชอบ taste ของหอยอะค่ะ
ไม่ชอบมันกว่า
ชอบไข่ค่ะ
กี่ลูกไข่เจ้ากินกี่ลูก
2 ลูกพี่ ให้กินไข่1 ลูกแล้ว
ติช่าใช้คำว่าฟองดีกว่าฟอง2 ฟอง
จะเป็นอย่างไรเมื่อเหล่านางฟ้ามาจับปืน
ใกล้ใกล้ อย่างนี้นะครับ
หนูก็ไม่เคยรู้เรื่องปืนเลย
เรื่องของมึง ใครถามเนี่ย
แล้วเชฟคนไหนจะได้ใจเธอไปครองซุปหน้าห้ามพลาด